ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี เอ่อช่อง MANA Channel นะครับผม เป็นจังไดครับผม เมื่อวานนี่มีคนถูกหวยรวยเบอร์กับอีหลาบ่ครับ เมื่อวานนี่ หนึ่งสามสามหนึ่ง น้องใส่เสื้อนะครับ โอ้ โชคดีครับ อีหลาให้โชคทุกคู่ทุกคนเลยครับ นะครับผม มีไผถูกแน่ครับ โอ้ย ผมกับ ซื้อบ่ทันเลยเมื่อวานเนี่ย ข้าจะไป งานอยู่ก็เลยลืม ซื้อ ได้ได้ นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณอีหลาเนาะที่ให้โชคให้ลาภทุกคู่ทุกคนเนาะครับ นี่เราเรียกว่าเทพธิดาแห่งโชคลาภเนาะ มื้อที่น้องไป งานกีฬาเนาะครับ อยู่หนองบัวนะครับ เป็น บรรยากาศที่ สุดยอดนะครับ นะครับผม อืม แล้วก็ บอสโจนะครับพ่อโจเนี่ยครับนบิลาเนี่ยก็คือ สอนนะครับ สอนรุ่นน้องนะครับ ให้เอาตัวอย่างของ อีหลานะครับ มีความสำเร็จได้กับเพราะความขยัน ความอดทนของอีหลา นะครับ น้อยนักหน่อยนะครับ ที่แต่ละคนที่ดังแบบนี้ นะครับ ผมผมติดตามมาตั้งแต่ แรกๆเลยเด้ ผมว่าผมเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่ง แต่มันมันหลายปีแล้ว ผมก็บ่รู้ว่าเด็กน้อย มันเป็นคนเดียวกันบ่ ที่ร้องอยู่ตลาดนัดนะครับ อันนี้ผมก็บ่ได้ สังเกต แต่ผมคิดว่ามันน่าอ่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน หลายปีได้ก่อนที่เขาสาวน้อยอีกนะครับ เป็นเด็กน้อยนักเรียนนะครับ แต่ผมบ่แน่ใจว่าเป็นอุ๋งอิ๋งบ่เพราะว่าตอนนั้นผมก็บ่รู้เนาะ เคยผ่านๆไป นะครับ แถวทางนู้นล่ะ นะครับก็บ่น่าเชื่อเนาะว่าสิดังได้ขนาดนี้นะครับ ดังบ่แม่นว่าดังธรรมดานะครับ ดังทั่วโลกพร้อมครับ อืม น้องนี่เป็นไอดอลของทุกคนนะครับ แต่ ก็บ่ได้ว่าสิ โชคดีคือน้องทุกคนครับ แต่ว่าน้องนี่เป็นคนทำบุญหลาย ผมเชื่อว่า น้องนี่มีบุญ บุญเก่าน้องหลายครับ แล้วมาประจบกับ พ่อโจ พ่อโจนี่ก็คือ มีบุญอยู่แล้วครับ เลยสองคนมาบวกกัน ก็เลยเห็นสาวน้อยนี่ปัง เพราะว่าผมติดตามสาวน้อยมาตั้งแต่น้อยเลยเด้ ตั้งแต่รุ่น แม่สุภาพพ่อสงกรานต์พุ่นน่ะ ตั้งแต่น้อยๆเลยผม จนอายุห้าสิบกว่าเลยครับ ผมกับพ่อยุทธนี่นายที่รุ่นเดียวกัน ไล่ๆกันครับ ผมติดตามสาวน้อยนี่ว่ามันลำเพลินคณะเดียวครับที่ผมมัก สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขึ้นใหม่ๆเลยตะกี้นะครับผม นะครับกับทุกคู่ทุกคนก็ขอแรงสนับสนุนต่อไปครับ เพราะว่าจะเป็นในไลฟ์สด หรือว่าจะเป็นในเพจหยังนะครับ ของ เอฟ ซี พ่อโจ เอฟ ซี หลานะครับ ขอให้ทุกคนปังๆไปนำกันครับ ฝากติดตามช่อง MANA channel แล้วนะครับผม มีแต่เรื่องเล่าวดีๆ มีแต่สิ่งดีๆ คิดบวก คิดดีทำดีนะครับ สิ่งดีๆ ตามมาคือพ่อโจหรือบอสโจเว้าไว้ครับก็ขอฝากนะครับ เอฟ ซี หลานำนะครับผม สวัสดีครับ